สวัสดีครับ บริษัท Time Access Solution นะครับ เรายังอยู่ที่ตัวโปรแกรม ZKBioTime นะครับผม วันนี้เราจะมาดูเมนูเพิ่มเติมในหน้าต่างของป้องกันโรคระบาดนะครับ ประเทศไทยเราเจอภาวะของโควิดมานะครับ ฟังก์ชันหรือเมนูป้องกันโรคระบาดตัวนี้ก็จึงเกิดขึ้นในตัวโปรแกรม ZKBioTime หลักการง่ายๆนะครับในการที่จะใช้ฟังก์ชันตัวนี้ เราจะต้องมีเครื่องสแกนใบหน้ารุ่นที่รองรับการตรวจวัดอุณหภูมินะครับเข้ามา interface เข้ากับตัวโปรแกรมนะครับ ซึ่งถ้ามีจำหน่ายอยู่ของ ZKTeco อยู่ณปัจจุบันก็จำนวนก็จะลดน้อยลงนะครับ แต่รุ่นที่เคยรองรับในอดีตก็จะเป็น ProFace X นะครับที่เป็นฟังก์ชันของ MTD นะครับหรือว่าเป็นฟังก์ชัน TI นะครับรวมถึงตัว Smart AC1 นะครับ TI ก็ที่มีฟังก์ชันจับความร้อนนะครับ สามารถที่จะมาดูบันทึกการสแกนแล้วก็มีการควบคุมนะครับว่าในพนักงานที่มีการมาสแกนผ่านเข้าประตู หรือมีการ access เข้ามาในบันทึกเวลานะครับ สามารถที่จะ detect ได้ว่าพนักงานที่เข้ามาสแกนนั้นมีการสวมหน้ากากหรือไม่สวมหน้ากากนะครับ ในครั้งหนึ่งนะครับ โปรแกรมนี้ก็หน้าต่างของป้องกันโรคระบาดนี้ก็หน้าต่างที่มีการได้ใช้งานอยู่พอสมควรนะครับในช่วงที่โควิดเราระบาด แล้วก็มีการเอาตัวเครื่องสแกนนะครับมารวมเข้ากับหรือชุดตรวจสอบอุณหภูมินะครับ แต่ในปัจจุบันก็อาจจะได้ลดความนิยมน้อยลงไปนะครับ ก็ตามภาวะของโรคระบาดโควิดนะครับ ในหน้าต่างของตัวโปรแกรมนี้ก็จะเป็นแดชบอร์ดก็เป็นสรุปคร่าวๆนะครับว่ามีการผิดปกติในรูปแบบใดบ้าง แล้วก็นอกจากนั้นก็มาทำเป็นรายงานนะครับ เป็นรายงานประจำวันสรุปเป็นแผนก แล้วก็ดูเป็นรายงานที่มันมีเกิดความผิดปกตินะครับ การตั้งค่าก็อุณหภูมิสูงสุดต่ำสุดที่เราจะให้มีการกำหนดเนี่ยของตัวโปรแกรมว่ามีการ detect และมีการแจ้งเตือนเนี่ยเราจะให้เกิดอะไรบ้างนะครับ ก็มีการแจ้งเตือนเกี่ยวกับของตัวอุณหภูมิ การสวมหน้ากากอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นอีกเมนูย่อยตัวหนึ่งนะครับ ที่ครั้งหนึ่งเคยใช้งาน และก็ได้รับความนิยมในตัว ZKBioTime ที่ผ่านมานะครับผม